I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
ใครอ่ะ อ๋อ ว่ายังไงครับพ่อหนุ่มหน้ามนต์ละพะคนไล่ใจ
เอ้าอะไรอ่ะไอ้ไก่โอ๊คมาป่ะวันนี้มันมาป่ะ
มันมาไปเมื่อกี้บอกไปไหนแล้ววะไปเจ้าแคป
จกแคปแต่รถอยู่เนี่ย
ใช่ไปกับใครไม่รู้ไปกับพี่จ่ามั้ง
โอเคครับโอเค
ใช่ฮะน่าจะกำลังกลับมาแล้วไม่รอหรือ
อันนี้ใครเนี่ย
นี่ไงล้อต๊อกล้อต๊อก
หน้าแก่มากเลยเจ๊เห็นไหม
คนมันเกลียดเลยธรรมดา
เหี้ยเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดา
จำเป็นก็ต้อง
เดินแจกไลน์อ๋อไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวนะเราก็ใจง่ายเกินไปนะนิวเคลียร์จะแจกไลน์
37779ครับ
เจ๊ไม่เคยแจก เจ๊ไม่เคยแจกเจ๊สกรีนเสื้อไว้เลยว่าทายเจ๊อะไรอะไรไม่ต้องแจก
3779ครับ
อยากขับขี่แต่เขาบ้างจัง
อยากขับรถพันโลจัง
ขาย18มือสอง
ไม่ขายเจ๊
รถพันโลไงเอา500โลมาพัน
กันไม่ยอมมาเจ๊วันนี้มาเจ๊ก็ไม่อยู่แม่งโคตรซวยเลย
ขับรถพันแข้งพันขากันเลยจะกาย
หมายถึงอะไรขับรถพันแข้งพันขา
ก็เอาขามาพันกันเฮ้อ
อ๋อ เดี๋ยว หัวโผล่เนี่ยเราต๊อกขับนั่งรถเนี่ยหัวโผล่นะ
ธรรมดาครับเมม
อ๋อเมม
ไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
ก็คน
กระเป๋า113ครับ12,000ครับ
อันนี้เอาอะไรอะครับ
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้นึกว่าไอ้มาร์ท
มาส่งอะไรครับเนี่ย
มาส่ง
นี่มาร์ทอยู่นี่
ข้าว
ส่งแก๊ส
113 113
ข้าวบูดเปล่า
ทำไม
เห็นมาร์ทบ่นอยู่ครับบ่นแบบ
กระเป๋าแล้วนะ
499
กินแล้วท้องเสียอะไรแบบเนี้ย
บ่นอะไรอ่ะ
กินแล้วท้องเสียไงพี่ที่เล่าให้ผมฟัง
นี่เจ้าเด็ดเจ้าดังนะเว้ยกุ้งสดทุกตัว
เฮ้ยไอ
สดจาก2 สัปดาห์ก่อน
ไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะจีบีดเดี๋ยวให้เอาไม่ได้เอามาด้วย
อ๋ออันนี้มาหาโกแล้วครับเนี่ยคุณไก่โอก
ใช่
ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
เขาโดยโกไม่มาน่าจะขายยาอยู่อะน่าจะแบบขยันทำมาหากิน
น่าจะกำลังมา
เออเขาบ่นอยู่เขามียาครอบครัว
ฮะ
เขาบ่นอยู่เขาจะมีครอบครัวคุณ เออ น่าจะสร้างครอบครัวแหละช่วงเนี้ยใช่ปะ
ใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ
นี่ไง มาแล้ว
อืม
โทษครับโทษครับคนแก่คนแก่ต้องเข้าใจ
วิธีทักทายขอโทษครับขอโทษแทนพี่ผมด้วยครับพี่ผมแก่นิดหน่อย
วิธีบอกรักกันเหรอ
เลือด
บอกกันดี
เฮ้ย
อุ้ยดูดิ
อ๋อนี่
ไอ้แก่
แก่หน้า
เฮ้ยนี่แก่นะ
แม่โก
วันนั้นค้างตั้งอยู่เท่าไหร่วันนั้นค้างตั้งอยู่เท่าไหร่มาเอาตังค์นี้มาเอาตังค์นี้
โก
โทษครับ เลือดดาวจะแบบถึงครึ่งหลอกสักวัน
ค้างตังค์อยู่เท่าไหร่
120,000
แม่โกทำไมช่วงนี้ขยันมาหากินจังอะ สร้างครอบครัวเหรอ
โอ้
มึงควรเป็นพ่อลูกมึงควรเป็นลูกเขานะตามแม่งหัวแดงว่ะ
ไม่กูเป็นเสาเป็นไอ้นี่ ไฟแดงเห็นป่ะเขียวเหลืองแดงนะ
เฮ้ยแล้วนี่คอนเซปต์เหรอ
ใช่
ถ้าเกิดไม่มีติ๊กหน้าก็แต่งเงี้ยหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่มีตังค์ซื้อโฮเอ็ม
ไม่โฮเอ็มกลมเฮ้ยก๊อฟก็มี
ไม่เอา เพื่อคนขายเข้าไปทำไงอ่ะ
เสื้อตัวนี้มัน
เฮ้ย
เอาC8มาขับเลยดิ
เจสเสื้อตัวนี้มันเลขเท่าไหร่
กระเป๋า
กระเป๋า422
แค่อันเดียวปะ
หรอ
เออใช่ใช่ไม่ใช่เป็นเหมือนว่ามันมีชุดแก๊งอื่นด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ของ BC อะไรเงี้ย
เดี๋ยวที่
จ่าข้าวมาสองจานหน่อย
ว่าแล้ว
จำไม่ได้จำเลขไม่ได้
เร็วหิวข้าว
เอาตอนครับยืม GTB หน่อย
เอาเลย
หา
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย GDP กูหาย
อ๋อกูขับตกน้ำไปแล้ว
โอ้ยนี่มันเหี้ยจริง
นู่นน่ะ
เอ้ยต๊อกมึงจะกอดใครอ่ะ
เฮ้ย
ต๊อกกระเป๋าอะไร
ขับตกน้ำไปแล้วเฮ้ยแต่ GTB โคตรดีเลย
ไม่เป็นไรครับ
อะไรนะ
674ครับจ้า
แก๊งเรามีใคร
เหี้ย GDP กู GDP กูหายไปไหนเนี่ย
ต้องไปพาวขับตกน้ำจริง
สีดำ
ทำไมมันเหี้ยอย่างนี้เนี่ย
ไปคุยกันหมดเลย
ใครจะไปขาย
ไม่ได้ตั้งใจ
คุยยังไม่หมด
ไอ้เหี้ย GDP กูอยู่บนเขาใช่ไหม
ไปยัง
ตรงนั้นใช่ไหม
ตกน้ำจริง
ไหนมึงดูศพ GDP กูดิ
วุ่นวายจ๋าเลยข้างบ้าน
เดี๋ยวชนลงไปให้ต๊อกกัน โทรบอกมันหน่อยดิ
เธอบอกว่า
รถมันอยู่ภูเขา
แต่เราจะตาย พี่โทรดิ
ทันไหมเนี่ยทันอยู่
เรารู้ตัวยังอะ
ดีกว่า
ไหนวะ
ได้ไงมันลื่น
ไหนอะ
แป๊บนึงมันตกน้ำจริงๆแต่จะอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้นะ
ไปลื่นตรงไหนเนี่ย
เนี่ยแถวๆเนี้ย
แถวนี้หรอ ช่างมันช่างมันไปกลับเถอะกลับเถอะ
เดี๋ยวเอาข้าวเผาให้
ไม่ต้องหรอก สบายสบายอย่าไปคิดมาก รถมันแรงตั้งเนี้ย
ไม่หิมะมามันลื่นดูดิดูดิ
ระวังระวังโอ้รถเกียวแม่งดีว่ะ
รถ GTB ดีกว่าเมื่อกี้ขับติดใจเลย
เวอร์เวอร์
จริงจริงจริงขับติดใจเลย
แต่ patch ที่แล้วมันดีกว่านี้ดิตอนที่เขาปรับมาไม่ค่อยดีเลย
ใช่เหรอ
เออตอนแรกมันแรงแรงกว่าแรงพออีโบเลย อีโบโอเวอร์อ่ะ เจ๋งว่าเฮ้ยทำ
เอาแล้วนั่น GTB ใคร
ไหน ไหน ใครเอา GTB กูไป
เหลือกี่อันเลยครับ
อะไรพี่เหลือ10ขวด
เหลือ7 ขวดเองเหรอเอ้ยครบแล้วดิมาเท่าไหร่นะทั้งหมดอ่ะ
ผม
25เท่าไหร่นะ
25ผมได้มา25ผมเหลือ10กว่าขวดอ่ะ
ถ้ามันได้เท่าไหร่เงินแดงอ่ะ
ต๊อกแล้วนั่น GTB ใครอ่ะสีดำ
ไหนล่ะ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
ขึ้นมาจี้
ไปจี้
เนี่ยอันนี้ของใคร
ของกูไง
อ้าวแล้ว GTB ที่อยู่ในบ้านของใคร
จะไปรู้หรอ
อ่ะเหี้ยเนี่ย
เหี้ยแม่งลื่นเหี้ยโคตรแรงอ่ะไอ้สัส
เห็นก็ว่าตาย
แรงจัด กู มึงเอาไปไหนอีกที่ซีในสัตว์ขู่ไว้เอ้ย
ก็ไม่อยากแต่ก็ไม่ไหวอ่ะกูต้องออก
ใครวะมึงจะออกทำไมกูไม่ให้มึงออกอะไรเนี่ย
ไม่เฮียมาเฮียมา
อ๋อ
งั้นเดี๋ยว
ที่ต้องออกไปน้อง
ถ้าเกิด BG ไม่มีพี่ไม่มีดีกว่าปะ
ที่แล้วดาวร้ายรังสิตมันจะไปอยู่ไหนวะทั้งเงี้ย
ยุบเลยยุบเลย
นี่ไม่ห้ามซะด้วย ไม่ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรอให้แกงสภาพคล่องแล้วเดี๋ยวมาว่ากันก็ได้เฮีย
เย้ซอนแม่งทรงเท่ว่ะมึงดูเยี่ยซอนเนี่ยมึงดูเยี่ยซอนทรงโคตรเท่อะ
ก็คือสภาพคล่องอ่ะก็คือประมาณอีกทบไปปีหนึ่งเพราะเราคุยกันเรื่องสภาพคล่องตอนปีก่อนนู้น
อาจจะแตกสักสองสามครั้งก่อนก็ได้ถึงจะภาพคล่อง
โอเคสบายใจกูก็สบายใจขึ้นหน่อย
ไม่ก็เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูทำเพื่อแก๊งเดี๋ยวกูไปหาจุด10 OC ให้แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยซีนมึงดูไอ้เหี้ยบาปนี่ดิไอ้สัตว์ไม่เอารถกูไปขับเล่นอีกนะมึงดูดิ
แล้วดู
ไอ้เฮียนี่ไอ้สัตว์กูขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนักนะไอ้หน้าเฮีย
เหี้ยมึงขึ้นเรื่องโคตรเท่
เฮียมึงรู้จัก GTBOC ป่ะไอ้สัตว์
ลำคาญจ้า
มีคนตามหาครับเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้มาน่ะ
มาเลยเขาไปหาถึงบ้าน
โอ้โห
ไม่เกี่ยว
อ๋อพาไปหา
ไอ้ดาวไปหาผู้ชายถึงบ้านเลยเหรอ
โอ้
พาไปเสิร์ฟถึงที่เลยเมื่อกี้
โอเคเธอโอเคถือว่าไม่หนังอินเดียละ
เออ
กูสาห์มายืนรอตั้งนานก็เลยบอกว่าดาวน่าจะไปกับพี่รอด
ครับผมเดี๋ยวผม ไปแล้ว สวัสดีครับใครไปนอนฝันดีนะครับ
เขาแบบจุดมุ่งหมายแบบนี่เลยนะ ดาวไม่อยู่เหรอ
เออ นี่คือยังไงเนี่ย ไปหาเขาถึงบ้านเลยเหรอ ไปหาผู้ชายถึงบ้านเลยเหรอ โอ้ของจริงว่ะ
ใจง่ายเนาะเขาด่าเขาไอ้นี่ไง ไปขายข้าว
ไม่เกี่ยวโถเราก็อยากไปอยู่แล้ว บ้านบีจีอยากไปอยู่แล้วแหละ
อุ้ย
ถ้าดาวไม่ไปบ้านบีจีก็เป็นหนังอินเดียไม่พักน่ะ
เออ
ใจได้แต่อย่ามั่นหน้าอย่างเงี้ยได้ปะ
แน่ทำตรง เนี่ยดูดีดูดี
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.